อยู่หม้องนี้ไคแหน่จ้ะบ่คนบ่ค่อยหลายปานใดมีน้อยน้อย ไปเดินทางกันต่ออ้าเบิ่งหยังเบิ่ง ทะเลทรายกองทะเลทรายทั้งพุ่นน่ะ <laughs> เขาเจ้าพากันย่างมา ข้ามมาแต่ ข้ามมาแต่พุ่นน่ะน้อยๆพุ่นน่ะมันคนเด้จ้ะ ย่างมาคือมด เขาเจ้าสิย่างลงมาทะเล เขาเจ้าสิพากันย่างลงมาทะเล เขาจอดรถไว้อยู่ข้างทางข้างบนพู้นจ้ะ แล้วเขาก็ย่างข้ามอัน ภูเขาทะเลทรายนี่ลงมาทะเล เนี่ยทะเลอยู่ข้างล่างนี่จ้ะ น้ำทะเลก็แห้งหลายหลายเด้ ต้นสนมันแห้งตาย ซุมยืนตายอยู่นี่มันต้นสนเด้อนี่จ้ะ มันต้นสน ภูเขาทะเลทราย เบิ่งซุมน้อยๆอันเคลื่อนที่ไปมานั่นคนเด้อจ้ะเด้อ ปานมด จอดรถอยู่ข้างทางแล้วเขาก็ข้ามภูเขาทะเลทราย ลงมาทะเล จ้ะ <laughs> ภูเขาทะเลทราย แดดส่องตา แดดแดดฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ถูกใจฝรั่งคักปานหยัง จักฝรั่งจักเอเชียละเด้อบัดทีนี้ ดำใส่กันไปเบิดแล้ว ดำใส่กันไปเบิดแล้วแดดปานเนี่ย อันฝนทางลงมาเนี่ยค่ะพี่น้อง ทางลงมา ข้อยก็เพิ่งเคยเห็นล่ะ ปานทะเลทรายโอ้เขาเจ้าโดดร่มโอ้ยเห็นบ่มาเจ้ากำลังโดดร่ม เห็นบ่ล่ะข้อยก็ได้ กล้องข้อยก็ได้ อืม เจ้าอันเล่นหยังล่ะคะเขาฮ้องหยังข้อยก็บ่รู้ว่ากีฬาอิหยัง โอ้ยฝรั่งเนาะ บ่ได้ไปทางเอเชียเราเขาก็เที่ยวนำยุโรปนะจ๊ะ ทางนี้เขาเจ้าก็งามคือกัน บ่ต้องนั่งเครื่องบินไปไกลเนาะ